สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมา แนะนำการเรียนคณิตศาสตร์ให้คิดยังไงให้เร็วขึ้นนะครับ กับการยกกำลังสองนะครับ อย่างเช่นตัวเลขที่จะยกตัวอย่างนี้นะครับ สามสิบห้า ยกกำลังสอง เทคนิคนี้ใช้ได้สำหรับตัวเลขที่ลงท้ายด้วยห้านะครับ และยกกำลังสองนะครับ ก่อนอื่นถ้าปกติเราจะเอา สามสิบห้าคูณสามสิบห้า ใช่ไหมครับ ซึ่งมันช้านะครับ ถ้าลงท้ายด้วยห้าเนี่ยเราจะรู้ทันทีว่า หลักหน่วยและหลักสิบจะเป็น สอง กับ ห้า แบบนี้แน่นอนเราเขียนไว้ก่อนเลย ทีเนี้ยเอาตัวข้างหน้านี่นะครับ ในหลักสิบเป็นสามใช่ไหมครับ เอามาคูณ เอามาคูณกับจำนวนที่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งนะครับในที่นี้ก็คือคูณสี่นะครับสามคูณสี่เป็นสิบสอง สามสิบห้ายกกำลังสองก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า แค่นี้ครับ ลองคำนวณโจทย์นี้ดูนะครับ หกสิบห้า ยกกำลังสอง ว่าเป็นเท่าไหร่ ลองดูนะครับ